แล้วทีนี้ ที่ผมให้ดูว่านี่คือพระ กุวัดเงินคลองเตยนะครับกุวัดเงินคลองเตยตอนนี้ไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วเพราะเป็นที่ตั้งของการท่าเรือแห่งประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ หลังจากที่มีการเวนคืนการบูรณะแล้วก็การย้ายวัดนะครับเราก็จะเห็นว่า มีพระจำนวนหนึ่งซึ่ง คนในยุค 2470 กว่าๆเนี่ยนะที่เขาเล่นพระสะสมพระเนี่ยเขาก็ไปกว้านหากัน แล้วดูเนื้อหานะ เนื้อ 85 อินโดจีน กับเนื้อของวัดเงินคลองเตยเนี่ย มันสูตรเดียวกันเลย กระบวนการผลิต คล้ายกัน นะครับคล้ายกัน เนี่ย เห็นไหมมีร่องรอยของ การตะไบ การเก็บรอยตะไบอย่างเงี้ย นะครับ เห็นนะ แล้วที่น่าสนใจคืออะไร มันเป็นพระที่อยู่ในกรุ เมื่อเป็นพระที่อยู่ในกรุเนี่ยเขามีอะไรอ่ะเนี่ย มันคล้ายๆกับว่า เป็นสนิม นะครับมีสนิมเกาะ หรือผุดออกมาจากในเนื้อพระนะครับ องค์นี้เนี่ยผมล้างแล้วนะครับ นี่ องค์นี้ล้างแล้วแต่เนี่ยไม่ได้ล้าง นะสภาพพระที่ออกมาจากกรุ คือเป็นพระที่สร้างในช่วงนั้นอ่ะผม ถ้าให้ผมพูดตามตรงก็คือว่าเป็นพระช่วง 2480 นั่นแหละ นะครับช่วงสงครามอินโดจีนนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่า ตามประวัติบอกว่าวัด เงินคลองเตยเนี่ยไม่มีการสร้างพระหรืออะไรเพราะว่าเราไม่รู้ประวัติเลยอ่ะ มีประวัติว่าเรือเกิดพายุฝนแล้วมีเรือขนสินค้านะไปชนเจดีย์พอชนเจดีย์เข้าก็มีพระทะลักออกมา ก็เท่านั้นเองแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนใครสร้างแล้วเอาไปบรรจุไว้ที่นั่นนะครับ แล้วทีนี้มา พิจารณา ไหม คือ คราบกุมันต่างกับของบางขุนพรหมนะครับคราบกุต่างกับบางขุนพรหมแต่ว่าเทคนิคการผลิตเนี่ยเป็นภาพแบบเทหยอด แล้วเราก็จะเห็นว่าร่องรอยของการ แต่งขอบเนี่ยไหมใช้รอยตะไบอย่างเงี้ย คือวันนี้เนี่ย ท่านได้ความรู้นี้ไปเผื่อไปเจอนะพระพวกนี้เนี่ยถูกตีเก๊ ถูกตีว่าเป็นพระสนาม แล้วก็ที่สำคัญนะ ที่สำคัญก็คือว่าพระพวกนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตำนานที่หายสาบสูญไปจากวงการพระเครื่อง ด้วยความที่ว่า คนไม่รู้จัก นะครับคนไม่รู้จักพิมพ์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับของวัด กุวัด เงินคลองเตยนะครับ แล้ว อีกองค์หนึ่ง นี่เห็นไหมโอ้โหองค์นี้เนื้อโคตรจัดเลย นะเนื้อโคตรจัดเลย ราคาค่านิยมหลักหมื่นนะครับ ราคาค่านิยมของพระวัดเงินคลองเตยอ่ะแล้วก็ไม่ขยับกันเท่าไหร่ คนที่เก็บพระวัดเงินเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ไม่ได้ขายอะครับเพราะ เขาหวงอ่ะ นะครับเขาหวงของมันไม่มีหมุนเวียนในตลาด เป็นพระที่ไม่มีหมุนเวียนในตลาดนะครับ พระกุวัดเงินคลองเตยเนี่ย ราคาก็เลยไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนมือเท่าไหร่ เห็นไหม ความสวยงามของงานเนี่ย กระบวนการผลิตมันเหมือนกับ อินโดจีนเลยแล้วทีนี้จะให้ดูว่า พิมพ์อื่น นี่ เนื้อขาว เป็นพิมพ์พระประธาน เห็นไหม อันนี้เลยคือครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็นลักษณะของพระที่มีเส้นซุ้มที่แบบ ตั้งชันตั้งฉากนะ คือตอนแรกเนี่ยที่ผมฟังอาจารย์สมชายอาจารย์บอกว่าเส้นซุ้มแบบนี้เนี่ยมันเป็นพระเก๊นะแต่ถ้าเรามาวิเคราะห์พิจารณากันจริงๆเนี่ยกระบวนการผลิตแบบนี้เห็นไหม มันเป็นกระบวนการผลิตแบบเทหยอดและมีการแต่งขอบเหมือนสมเด็จอินโดจีนเลย แต่พิมพ์นี้ในพระสมเด็จอินโดจีนไม่มีนะครับ สมเด็จอินโดจีนเป็นพระที่หลวงปู่นาคสร้างด้วยเช่นกันนะครับแต่วัดเงินคลองเตยไม่มีปรากฏว่าใครเป็นคนสร้าง นะ จะบอกว่า เนี่ยลักษณะของพระกับแม่พิมพ์เนี่ยถ้าว่าเป็นพระ อยู่ในยุค 2485 เนี่ย เพื่อนๆก็เข้าใจเลยว่า แม่พิมพ์เทคนิคกระบวนการผลิตการสร้างแม่พิมพ์เนี่ยมันเริ่มมีวิวัฒนาการไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้ว และส่วนที่ผมอธิบายเพื่อนๆก็คือว่า ความเก่าเนี่ยมันทำให้เส้นซุ้มมีการ มุด ม้วนใช่ไหมหด นี่ เราเลยเข้าใจได้โดยง่ายว่าอ๋อ ในสมเด็จวัดระฆังที่เก่าจริงๆเนี่ยเขาก็มีการมุดม้วนจริงๆด้วย อันนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้นะครับ จากพระอายุ 80 ปีโดยประมาณเนี่ยโดยประมาณนะเพราะว่าเราเทียบกับกระบวนการผลิตของอินโดจีน 2485 เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย เห็นนะ นี่เป็นชุดของวัดเงินคลองเตยนะครับ แต่พิมพ์นี้ผมไม่เจอในอินโดจีน นะครับ โอเค เรามาดูว่า นี่วัดพลับ เสมาวัดพลับ เนื้อเนี่ย เก่า ถึงยุคสมเด็จโต นะครับเพราะว่าสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะเนี่ย เห็นไหมเนื้อวัดพลับเนี่ยเขาถ้าถึงเนี่ยมันประมาณนี้เลย ถึงยุคสมเด็จโต170 ปีโดยประมาณ คือถ้าคุณอยากจะรู้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อหาเก่าแค่ไหนเนี่ย คุณมีพระวัดพลับไว้เทียบเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า เก่ากว่าสมเด็จโต นะแล้วพอมาเจอแบบนี้เนี่ยพระเก๊ ที่ผมบอกอ่ะเนื้อมันฟ้ามๆอ่ะเห็นไหม มันคนละนั่นเลยคนละโซนคนละแบบเลย นะที่สำคัญ ก็คือว่ามันเป็นการถอดมา เราจะเห็นขอบเนี่ยเห็นไหม ลักษณะการถอดมา แต่ลักษณะของพระแท้เนี่ยเขาจะรัดรูป นะไม่มีขอบกรอบกระจกและกระบวนการผลิตพระในยุค นู้นน่ะเห็นไหม เนี่ยเราดูกระบวนการผลิตเรารู้แล้วใช่ไหม ว่ามันต่างกัน เห็นไหม ดูปุ๊บเอ้ยไอ้นี่ขอบสองชั้นมันมาจากไหน เพราะว่าถ้าเป็นพระดั้งเดิมเนี่ยมันจะไม่มีขอบสองชั้น เห็นไหม แม้กระทั่ง เนี่ย วัดเงินคลองเตยเนี่ย ก็ไม่มีขอบกรอบกระจกไม่มีขอบสองชั้นเห็นไหม เนี่ย ไม่มีขอบสองชั้น นะโอ้โหดูการเทของเขาเนี่ย มันควบคุมการผลิตไม่ได้นะ ฐานมันอาจจะ บิดเบี้ยวเป็นอะไรยังไงเราไม่รู้อ่ะ แต่เนื้อหาอย่างนี้ จัดจ้านดีใช่ไหม นี่ เห็นไหม มีร่องรอยการตะไบเนี่ยมันเลยทำให้เราสามารถจะจำแนกได้ใช่ไหม เห็นไหม การจำแนกรอยตะไบหรือรอย รอยปาดข้างเนี่ย นะมันคือเทคนิคในการผลิตของ ยุคนั้นยุค 2485 ทีนี้ไอการที่เราจะหาพระที่เก่ากว่า 2485 ไปนั้นน่ะก็คือพระที่อยู่ในบาทวัดอินไง นะ คนชอบพระ ส่องพระเนี่ยมันมีความสุขใช่ไหม แล้ว โอ้ เดี๋ยวเวอร์ชั่น โอ้มี นี่มาเจอพิมพ์นี้อีก โคตรสวยเลย เห็นไหม นี่ก็วัดเงินคลองเตย คือบางคนเนี่ยนะเอาไป เพื่อนๆสังเกตดูนะ ไม่มีขอบกรอบกระจก นะไม่มีขอบกรอบกระจก กระบวนการผลิตแบบนี้ ปุ๊บพอเราดูปั๊บ เนื้อพระเป็นแบบเทหยอดเป็นเนื้อผงล้วน เนื้อพระเทหยอดผงล้วนมีร่องรอยการตะไบ ขอบข้าง การเก็บข้าง นี่ พิมพ์อะไรเอ่ย พิมพ์อะไร ฐาน อะไรฐานอะไรฐานคู่ใช่ไหม ฐานคู่หรือว่า แม่มัน เนี่ย เนี่ย นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอันนี้กันอีกนะ ฮะ เห็นไหมโคตรสวยเลย เนี่ย แต่ละองค์ เนี่ยนี่ มาจากวัดเงินคลองเตย นะครับอ้าวนี่ไฮไลท์ก่อนจะจากลากัน มีองค์นี้ของที่ไหนใครรู้บ้าง นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่องกัน นะคาบแบบนี้ เราจะตีเข้าที่ไหน เนื้อแบบนี้ เราจะตีเข้าที่ไหน โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้แดดดีๆคือผมอยากจะส่องตอนที่ มีแดด นะได้ดูพระเนี่ยต้องดูกับแสงแดดนะมันจะทำให้เราเห็น ผิว จริงๆของเขา พรุ่งนี้มาดูองค์นี้กัน องค์นี้บางขุนพรหมหรือเปล่า หรือวัดระฆัง นะเจดีย์ บางขุนพรหมหรือวัดระฆัง นะ โอ้โหเนี่ย องค์นี้ไปสู้กับอาจารย์สุภชัย สายันได้เลย นะครับ นะ สวยกว่าที่อาจารย์สุภชัยท่านเอามาโชว์นะ จะบอกให้ สุดยอด นะ คนชอบส่องพระส่อง20 ปีก็ไม่เบื่อ เหมือนคนชอบงานศิลปะครับดูภาพศิลป์ มันดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ นะฮะ นะคือถ้าเราเข้าใจกระบวนการผลิตแล้วเราจะรู้เลยว่า วิวัฒนาการการสร้างพระแต่ละยุคเนี่ย มันแตกต่างกันและลักษณะเชิงช่างลักษณะของการสร้างพิมพ์แม่พิมพ์พระการกดเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆขอบบนอย่างเงี้ย มีเนื้อปิ้นเกินอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะ ของพระบางขุนพรหม นะครับเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมที่เราจะประสบ พบเจออยู่ นะ เห็นไหม เนี่ย คือเราไม่ได้มีองค์เดียวไง เรามีหลายองค์ เรามีหลายองค์แล้วก็ ด้านหลังมันก็ หลายแบบ ใช่ไหม นี่กดไม่ชัดนี่กดชัด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมนะครับ ลูกอมผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมอิสริโก ออกวัดสำนัก ขามนะครับกุสำนักขามสวยๆเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่3ลูก ถ้าใครอยากจะมีของดีติดตัวนะครับเม็ดละ 1,600 บาทค่าส่ง50 บาทนี่เขียวๆอย่างเงี้ยนะทาสีผึ้งด้วย สีผึ้งหลวงพ่อตาบนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ